นนท์ครับถามถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับ
EP 2 So Serious Concert มีที่มาที่ไปยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ที่มาที่ไปเหรอคือก็หลักๆก็คือ feedback ก่อนแหละครับ feedback จาก
ค่ะ
EP 01อะไรเงี้ยคือจริงๆตอนนั้นที่เราทำ EP 01เรารู้สึกว่ามันคือ EP เดียวและ EP สุดท้าย อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย feedback ของหลายๆคนที่สนุกกันอะไรเงี้ยแล้วตัวผมก็รู้สึกว่าพอเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็มี passion ที่จะทำคอนเสิร์ตต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็บางคนจะชอบอะไรที่มันประหลาดๆแบบนี้ ก็เลยgrooming ไอเดียกันอะไรเงี้ยครับกับตัวทีมงานด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำในครั้งต่อไปเนี่ยเราน่าจะทำจริงจังขึ้นหน่อย
อืม
อยากได้จริงจังหน่อยผมก็เลย ถ้าจริงจังมันก็น่าจะต้อง ชื่อจริงจังไปเลย
อ๋อ
นั่นคือ EP 02ก็เริ่มต้นประมาณตรงนั้นเลยจากธีมนั้น
อย่างที่บอกอธิบายเพิ่มนิดนึงทำไมถึงต้องเป็น So Serious Concert เพราะว่าชื่อคอนเสิร์ตของนนท์เนี่ยต้องไม่ธรรมดาครั้งแล้วมีทะเยอทะยานปะ
อืม
แล้วมาครั้ง
ใช่ทะเยอทะยานนะครับก็รู้สึก ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลยนะที่ พี่ๆเขาเลือกชื่อคอนเสิร์ตจากผมไปอะไรเงี้ยในส่วนของจริงๆจังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่อยากให้มันซีเรียสขึ้น แต่ว่าถ้าใช้คำว่าจริงจังเนี่ยมันจริงจัง แต่พอเป็นจริงๆจังๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยจริงจังแหละ
มันมีความน่ารักได้อยู่บ้าง
ซึ่งมันเป็นความย้อนแย้งบางอย่างนะครับในแบบ wording แค่4พยางค์ซึ่งตัวผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะสะท้อนความเป็นตัวเราแล้วก็ ผมเห็นหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นตัวกับลุ้นกับชื่อคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งก็กดดันดีครับกดดันดีในการตั้งชื่อแต่ละครั้ง
แล้ว feedback ครั้งนี้แฟนๆว่ายังไงบ้างกับ So Serious
อ๋อค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแล้วก็รู้สึกว่า happy คือผมก็ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากเพราะว่าตัวเราก็พยายามโฟกัสในตัวของ การสร้างชิ้นงานนี้ขึ้นมาเพราะนั้นก็ happy ในส่วนของผม
เพราะบางคนจะคิดอุ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปต้องไปเครียดกับนนท์หรือเปล่าอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรนะ
ไปเครียดกับนนท์หรือเปล่ามาซีเรียสอะไรกัน
จริงๆผมอยากให้มันซีเรียสบ้างนะเพราะว่าเหมือนกลุ่มคนดูก็มักจะบอกว่าผมไม่ค่อยจริงจังเลยกับการเล่นอะไรเงี้ยเพราะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยแล้วถ้าจริงจังบ้าง จะเป็นยังไง อะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนภาพ ดาราตลกท่านหนึ่งของเราว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ผมอยากเปลี่ยนภาพด้วยผมว่าคือแก่นของคำว่าคอนเสิร์ตเหมือนคนจะไม่เห็นคำว่าคอนเสิร์ตที่อยู่หลังชื่อในทุกๆครั้งเลย ทุกคนจะมาหวังให้เราพูดอะไรเงี้ยซึ่งมันคือคอนเสิร์ตไง อะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยจริงจังหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าครั้งนี้เราจะพูดน้อยลง
พยายามในทุกครั้งนะจริงๆพยายามมา เราเริ่มพยายามจริงๆจังๆมาประมาณ ปีหนึ่งครับ ก็ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าพอเราอยู่ในพื้นที่ตัวเองเนี่ยในการเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวเราน่าจะจริงจังได้มากขึ้น ก็ภาวนาอยู่ครับภาวนาอยู่ให้มันจริงจังได้สักที
ความแตกต่างของ EP 01 02เป็นยังไงบ้างพอจะแบบเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
แตกต่างเหรอ ถ้าตอบแบบดีๆเลยก็ มีเยอะมากครับโน่นนี่นั่นถ้าตอบจริงๆแล้วก็คือยังไม่เล่นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนครั้งแรกครับเราก็เซตไว้ประมาณนึงแล้วเราไม่คิดว่ามันจะขึ้นไปได้อีกอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ในคอนเสิร์ตของเราในแต่ละครั้งที่เป็นคอนเสิร์ตของนนท์ มันขึ้นอยู่กับคนดูเป็นหลักครับ เหมือนเราก็จะเป็นคนที่เล่นแล้วเราก็จะ flexible ตามคนดู อะไรเงี้ย
ไปด้นสดเอาตรงนั้นได้ด้วยเป็น
ไม่เชิงด้นสดจริงๆมันไม่ค่อยดีนะ มันไม่ค่อยดีเห็นหลายๆคนแบบพอเห็นเราทำแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะด้นอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องอันตรายมากมันคือการว่ายน้ำแบบไม่ใส่ชูชีพอะ เพราะนั้นมัน ผมว่าถ้าเราไม่ด้นสดก็ดีครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือตัวผมเวลาทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นไปเรารู้สึกว่า คนดูเป็นหลัก คนดูเป็นหลักคนดูคือผู้ได้รับ อะไรเงี้ยเพราะนั้นเราแค่ตอบโจทย์เขา
แต่เสน่ห์ของนนท์อาจจะเป็นในเรื่องของความ real หรือเปล่านะที่เกิดขึ้นตรงนั้นเวลาเราเห็นการ entertain ทั่วไปแบบไหวพริบเราจะดีมากเขาก็อยาก challenge เราในคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือเปล่า
เหรอฮะแม่ผมไม่เคยพอใจเลยกับการ ด้นสดของผมอะไรเงี้ย ก็หวังว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอ่ะโดยส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าเราอยู่นะ moment ตรงนั้นอ่ะเราสามารถทำอะไรได้ที่คนตรงหน้าเรา happy อ่ะเราก็ happy ใช่ใช่
แฟนๆมาดูนนท์อยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าแขกรับเชิญก็คือหลายคนก็คาดหวังเหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะเป็นใครยังไงจะว้าวขนาดไหน
ใช่ครับ ในปีที่แล้วเรามี guest เยอะมาก เยอะมากแล้วก็ทำให้ตัวผมก็ได้มีช่วงเวลาในการเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำ ทานอาหาร ตักบุฟเฟ่อะไรเงี้ยในช่วงที่แบบ guest เล่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบระบบนี้ ชอบระบบ
เอ้าไม่ลดเหรอ
ที่แบบ
ไม่ลดเกส
ไม่ลดผมว่าน่าจะ ผมชอบการได้เดินแล้วก็เลือกแบบไม่ต้องรีบ ได้ตักบุฟเฟ่ข้างหลังกินอะไรเงี้ยเพราะมันกินไม่ค่อยได้ช่วงคอนเสิร์ตอ่ะมันจะ
แล้วปล่อยเกเข้าไป
ปล่อยสักกี่คนดีคะเกส
guest เหรอครับปล่อยสักกี่คนเหรอครับผมพูดเหมือนเป็นไม่ใช่คนเลยอ่ะ ปล่อยสักกี่คนเองครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันตัวผมนะสำหรับตัวผมนะแต่ว่าจริงๆเราก็มี hint มีอะไรที่ใบ้อยู่นะครับใช่ซึ่งก็เห็นแฟนๆที่เป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันกันอยู่เยอะ
ตอนนี้ติดต่อทาบทามเขาไปยังคะ
ก็ จริงๆติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
จะมีซ้ำคนเดิมไหมหรือว่าใหม่หมดเลย
เดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าหลักๆก็คือตัวหลักที่ร้องในคอนเสิร์ตอย่างนนท์ธนนท์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมา2วันหรือเปล่า
อ๋อ
คนอาจไม่ใช่เราเหรอคะ
ครับ ครับคิดว่า
อยากให้เราแกล้งใบ้เพิ่มได้ไหมสำหรับเกสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในรูปที่เราได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้คือเราพยายามที่จะหินหลายๆอย่างครับใช่ลงไปในนั้นก็ลองไปสืบกันดูแต่เท่าที่ผมดู feedback นะ ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
ยังไม่มีใครอยากเลย
เฮ้ยยังไม่มีใครถูก
ยังไม่ถูกอยู่เยอะ
เพราะว่ายังไม่มี
อย่างตอนแบบที่เราเป็น
ใครมา
อะไรนะ
ยังไม่มีแขก
ยังไม่มีใครตอบรับนนท์
เราไม่มีแขก
ใช่แล้วก็เหมือนส่วนมากก็คือไม่ค่อยอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ย
เขากลัวนนท์หรือเปล่า
ไม่หรอกผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือหลัง feedback ที่เรายินเรื่อง guest แขกรับเชิญนะครับผมประทับใจตรงที่คนดูบอกว่า ยังไงก็มาอยู่แล้ว anyway อะไรเงี้ยซึ่งตัวผมก็รู้สึกว่าเอ้ยกดดันดีจังเลยว่ะประโยคนี้อะไรเงี้ยใช่ใช่ก็อย่างเราใบ้มันก็จะมีรูป3คนใช่ไหมเป็นมนุษย์ยืนอยู่3มนุษย์ ผมก็ดีใจที่คอนเสิร์ตจะมีพี่ๆ3โทนมาด้วย
ไม่น่าจะมีนะคะ
อุ้ย
คนในใจเราอะ say yes หรือยัง
คนในใจของผมเหรอครับ say yes หมดแล้วนะในส่วนของ guest concert อะไรเงี้ย say yes หมดแล้ว
จะใบ้เพิ่มไหมคะว่าเป็นใคร
อ๋อนี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม แล้วมันจะเซอร์ไพรส์ยังไงล่ะฮะเนี่ย
อยากจะฟัง
ใช่ผมว่าหลักๆก็คือความสนุกของ EP ที่แล้วคือการที่คนไม่รู้ว่ามี guest อะไรบ้าง ใช่เพราะนั้นผมว่าผมก็อยากให้มันสนุกไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าบางทีในการที่เราดูมหรสพแล้วเราไม่รู้อะไรบ้าง
อ่า
มันดี
มหรสพ
มันดี
อ่า
โอ๊ยไม่มีใครใช้แล้วเหรอครับ
เท่ดีค่ะเท่ดี
มหรสพครับมหรสพครับ
แล้วความรู้สึกตอนที่เป็น Impact Arena ค่ะความรู้สึกตอนที่รู้ว่าเคาะละ Impact
สเกลมันใหญ่กว่าเดิม
สเกลมันใหญ่ขึ้น
สองรอบด้วย
ผมว่าทีมงานก็ดูสนุกอะไรเงี้ยเพราะว่าจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นที่เล็กกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ยังเอาสลิงไปโหนได้เลยอ่ะ
อ่า
เพราะนั้นผมว่าในการขยายมาที่ Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยก็น่าจะมีไอเดียที่มันพิเรนพิเรนอยู่จากในทีมของ production อะไรเงี้ยเพราะนั้นตัวผมก็แค่รู้สึกผมก็สนุกไปกับมันเหมือนกันเพราะนั้นก็ในความรู้สึกผมเหรอกดดันไหมมันกดดันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็มีความรู้สึกที่มันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้นโดยส่วนตัวผมรู้สึกผมชอบเล่นในที่ที่มันกำลังพอดีพอดีอ่ะ ใช่แต่ว่าโดยส่วนตัวถามว่าคุ้นที่ไหนมากสุดในปีที่แล้วเราก็เล่น Impact Arena มาหลายรอบมากเป็น guest concert เป็นอะไรไปแจมไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ากับการเรารู้สึกเราคุ้นชินกับที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็หวังว่าแฟนๆจะมากัน
มันมีความ proud ไหมแบบโอ้โหเราเป็นคอนเสิร์ตใหญ่
ไม่มีเลยครับไม่มีความ proud อะไรใดๆเลยมันเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับทีมงานและผมอะไรเงี้ย
แต่แฟนๆก็ดีใจไงอย่างน้อยก็มีพื้นที่มากขึ้นในการที่จะได้เสี่ยงในการจองบัตรนะคะ
ใช่แต่หลักๆคือเราเล่นที่นั่นเพราะว่า feedback ของคนดูด้วยว่า จัดที่ที่ใหญ่กว่านี้ขอที่ที่ใหญ่กว่านี้ก็ในตอนนี้ก็เราก็สนองให้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ยังไงก็อยากให้มากันเพราะว่าชนหลายคอนเสิร์ตเลยช่วงนั้นนะครับ
ช่วงที่ผ่านมานนท์ปล่อยเพลงแบบเยอะมากๆเลยเราจะได้เห็นการเอาเพลงเก่าๆของนนท์มา
ใช่ใช่
rearrange หรือว่าทำใหม่บ้างไหม
เพลงเก่ามา rearrange เหรอจริงๆผมชอบ cover ตัวเองอยู่แล้วเรื่อยๆนะผมชอบ cover ตัวเองนะเพราะว่า ตัวผมก็รู้สึกแบบเพลงที่ผมเล่ามันผมอยากเล่าในหลายๆมิติอะไรเงี้ยครับก็ในส่วนคอนเสิร์ตนี้ก็น่าสนใจถือเป็น choice น่าสนใจเดี๋ยวผมไปจดไว้แป๊บนึงยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะ
เพลงลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่างนี้
ลูกทุ่งลูกทุ่งด้วยคุณพ่อผมชอบมาก
อ่า
อื ม
ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องตามเคลียร์ลิขสิทธิ์เหมือนกันครับใช่
อ๋อ
ใช่
อย่างสองวันนะเพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้
เพลงหรือ guest ไม่เหมือนกันใน
อืม
EP 01ครับเรา guest ไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่มันไม่ใช่กิมมิคหรืออะไร guest คิวไม่ได้
อ๋อแค่นั้น
นะ
อ๋อ
ก็สลับกัน
แล้วครั้งนี้
แล้วครั้งนี้ล่ะ
แล้วครั้งนี้
2วันจะต่างกันยังไงบ้าง
ผมว่าถ้าต่างกันก็ดีนะ
อืม
เหมือนเรายังไม่ค่อยรู้อะไรอะเนาะ
จริงๆรู้นะแล้วก็พูดไม่ได้ด้วย
อ๋อ ก็เลยต้องแบบว่านิดนึงระวัง
แต่ผมว่านี่มันเป็น pattern ที่น่าสนใจกับการสลับ guest ไปเรื่อยๆ
เออหรือสลับเลส
หรือแบบเอา guest มาเป็นตัวหลัก
เออ
นึกภาพไหมเอา guest มาเป็นตัวหลักแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปอ้าวแขกพิเศษนนท์ธนนท์อย่างเงี้ย ในคอนเสิร์ตนนท์ EP 02นะ
เออ
ก็เซอร์ไพรส์ดีหรือเราเอา guest ที่เป็นนักร้องมาขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้ร้อง
ให้ทำอย่างอื่น
ถึงจะเซอร์ไพรส์เราเอานักร้องมาแล้วร้องเพลงมันก็ไม่เซอร์ไพรส์
เราก็ถึงบัตรราคาคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตราคาเข้าถึงได้ด้วยใช่ไหม
ราคาดีมากใช่ไหมฮะ พึงพอใจทุกท่านนะครับสำหรับทุก feedback นะครับอยากจัดที่ใหญ่ขึ้นนะครับอยากได้บัตรที่ถูกลงด้วยนะครับอันนี้ที่ใหญ่ขึ้นคือแพงขึ้นนะครับ ตัวผมพยายามทำให้มัน เข้าถึงง่ายครับเพราะว่าอย่าง ตัวเราในช่วง ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะจำกัดงานมากขึ้นแล้วก็ได้เจอแฟนๆน้อยลงแต่ว่าในขณะเดียวกันเรายังได้เจอความหลากหลายของแฟนๆที่เป็นเด็กๆเลย ที่เป็นแบบผู้ใหญ่เลยไม่ว่างอีกพอโตขึ้นก็ไม่มีเวลาเด็กมึงก็ไม่ค่อยมีตังค์อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำราคาบัตรที่มันทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เพราะว่าให้เงินตรงนั้นมันไปอยู่กับการเดินทางหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่เราได้รับ feedback คือมีหลายๆคนมาจากต่างจังหวัดบางคนมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็อยากให้เอาเงินตรงเนี้ยไปใช้กับการเดินทางก็ดีซึ่งเดินทางสนุกอยู่แล้วบ้านเรานะ ก็แล้วก็เรื่องของ โรงแรมที่พักอะไรเงี้ยกับหลายๆคนเพราะว่าเหมือนพอเราไปเล่นตรงนั้นมันก็ต้องไปอยู่แถวนั้นนะใช่ไม่งั้นมันก็ค่อนข้างติดพอสมควร
แต่คอนเสิร์ตนนท์นี่คือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีดวงด้วย
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ใช่เรามีแนะนำไปมูที่ไหนเป็นพิเศษไหม
คาถาไหม
คาถา
คาถาอะไรที่ต้องสวดก่อนกดบัตร
คาถาอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้โหผมไม่ไหว้อะไรเลยผมไหว้แม่อย่างเดียวเวลาที่แบบ แม่หงุดหงิดผมอะไรเงี้ยใช่เป็นพระในบ้านเป็นพระในใจ
พระในบ้าน
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า ขอให้ทุกคนโชคดีอ่ะผมอยากเจอทุกคนอยู่แล้วแหละแล้วก็ได้ดู feedback คือเราจัด2รอบเพื่อให้มันเยอะที่สุดอ่ะโซเอาหรือไม่โซเอาแล้วแต่อยากให้คนที่อยากมาได้มา ผมคิดประมาณนั้นนะเพราะว่าการทำคอนเสิร์ต EP ในแต่ละ EP จุดมุ่งหมายหลักคือการที่เราได้เจอคนดูของเรา
ใน
ถ้านนท์มีโอกาสได้เล่นเครื่องดนตรีสักหนึ่งเครื่องนนท์อยากเล่นอะไรครับ
สักหนึ่งเครื่องเหรอครับพี่อยากเห็นเครื่องอะไรอ่ะ
ระนาดเอก
ระนาดเอก
โปงลาง
ไม่มีใครนึกถึงอังกะลุงเลยเหรอ
ตีไข่
ต้องเป็นวงไง
ยืนเป็นแผงเลยเอาเกสมายืนแล้วก็ทำเสียงอังกะลุงแต่ละเสียง
ได้นะเอาเกมมาสลับคนละโน้ตเลย
ได้ไม่ห้ามกันเลยเหรอ
คนไทยไปเรื่อย
อยู่กันเกือบร้อยแล้วนะเนี่ยเราไม่ห้าม
ไหนๆก็มาเพราะ
ไม่ไหน
คือผมว่าก็
มหรสพแล้วไง
ต้องดูอย่างใน EP 01เราเล่นเปียโนไป
อ่า
ก็ ทุกคนดูงง ใช่ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในเหนือสิ่งอื่นใดคือผมรู้สึก พอเราทำตัวโชว์ไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้ว่าเอ้ยท้ายที่สุดมันขาดอะไร เหมือนเราทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วอะแล้วเราก็มาปรุงใหม่อยู่ดีอะ ใช่
ในส่วนของการเตรียมความพร้อมร่างกายของเรานะที่บอกว่าสเกล สถานที่ก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สองรอบแล้วมันก็อะไรหลายๆอย่างเราต้องเพราะงานนนท์ก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ ใช่ครับใช่งานหลังบ้านหน้าบ้านอะไรเงี้ยถึงแม้จำกัดแล้วก็ยัง
ต้องดูแล นั่นเลย
ตารางหนักอยู่
แล้วต้องทำยังไงมันจะได้ไหว
ผมว่ามันการที่เราเล่นที่ใหญ่ครับโดยเฉพาะ Impact หน้าเมืองทองธานีมัน challenge กับสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกาย ก็ตัวผมนะณปัจจุบันที่เราเริ่มจำกัดมากขึ้นเราก็ฟื้นฟูเรื่องของร่างกายมากขึ้น แล้วก็การอยู่กับพ่อแม่ อยู่ที่บ้าน อยู่กับคนที่เราคุ้นเคยมันก็ฟื้นฟูจิตใจเราดี ผมมองว่าผมค่อนข้างพร้อมมาก กับ EP 02 นี้ในส่วนของปัจจัยตรงนี้
ก็คือไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องของสภาพร่างกายหรือเสียงบางคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะ
ใช่ ใช่ไม่รู้เป็นไรเสียงจะไม่ดีขึ้นมา
ในช่วงใกล้ๆ
เวลาจะเล่นอะไรเงี้ย มันเป็นอาถรรพ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่ใช่แค่กับผมก็ต้องพยายามก้าวข้ามไม่ได้เพราะนั่นก็คือหน้าที่หนึ่งของเรา
เราก็เลยเอาเกสมาโถมเพื่อจะได้รักษาเสียงเราไว้
เพื่อจะได้รักษาเสียงใช่ในขณะที่เกสขึ้นเราก็มีการส่องกล้องอยู่หลังเวที
อ๋อ
ใช่ดูเสียงไปเลยอะไรเงี้ย
มาพูดถึงเพลงของนนท์บ้างดีกว่า
ขอบคุณมากที่เปลี่ยนเรื่องครับ
ตอนนี้เพลงของนนท์ก็คือฮิตมากต่างชาติก็คือนำไปร้องล่าสุดคุณฟูจิก็นำไปร้องในคอนเสิร์ตของเขาด้วย
สาธุครับ
ได้ฟังได้เห็น
รู้สึกยังไงบ้าง
ได้เห็นแล้วก็ยังกรี๊ดไว้อยู่ในใจอะไรเงี้ยก็ตัวผมจริงๆก็ขอบคุณแบบทุกๆศิลปินแหละครับที่เดินทางมาที่ไทยต่างประเทศหรือว่าบางคน cover ลงโซเชียลมีเดีย ที่ไม่ใช่คนไทยเลย คือสำหรับผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ ยากเป็นอันดับต้นๆในโลกเลยมันมีวรรณยุกต์มีสระมีอะไรเงี้ยแล้วการที่เราพยายามทำภาษาไทยให้มันออกเสียงได้ง่ายหรือว่ามีความสากลมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนว่าฝรั่งรู้สึกว่าเพลงโต๊ะริมมันร้องง่ายเพราะการออกคำที่มันไม่ได้ ชัดมากซึ่งในฝั่งของหลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมมันไม่ชัดอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันคือความ fluent อะความแบบลื่นไหลของภาษาของเมโลดี้
ตอนที่เห็นครั้งแรกเราคิดว่าโหเพลงเรามันดังไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเราก็ ไม่ได้คาดหวังเอาไว้นะครับ พอมันได้รับมันก็เลยประทับใจ
แล้วอย่างตัวนนท์เองได้ติดตามผลงานตัวคุณฟูจิเป็นการส่วนตัว
ได้ดู ผมก็ตอนแรกเขาก็บอกว่า เนี่ยเขามาร้องนะเป็นศิลปินญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ย ผมเคยได้ยินเพลงหมัดซงหลีอ่ะ
มาสลิมาสลิ
ใช่ ใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าอ๋อคนที่ร้องหมัดซึงหลีเนี่ย ใช่แล้วก็ประทับใจครับแล้วเขาเล่นแบบ full song แกะละเอียดเลยอะไรเงี้ย
เพราะแฟนๆก็คิดไปไกลไงจะมีโอกาสได้มา
ก็ยิ่งประทับใจ
collab กันไหมอะไรอย่างนี้
โอ้โหเหรอฮะ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทันเลยครับ งานผมตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่ทัน
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆสำหรับเพลงโต๊ะลิงของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่าจริงๆมันก็เราได้ feedback จากทางญี่ปุ่นอยู่เยอะอะไรเงี้ยแฟนๆที่ญี่ปุ่นผมไม่คิดเลยว่าเราจะมีเยอะขนาดนั้นน่ะใช่เขาก็มีมาหาดูมาฟังเพลงอื่นๆของเราอะไรเงี้ยซึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าดนตรีมันพาเราไปไกลขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลังจากปีนี้ที่เราก็ได้เล่นต่างประเทศเล่นอะไรก็สนุกอยู่แล้ว
นนท์มีงานเยอะขนาดนี้ ในปีนี้มีอะไรที่อยากจะทำหรือว่ากำลังจะมีอีกบ้างนอกจากคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
อยากทำอะไรอยู่เหรอครับตอนนี้ ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตนะณปัจจุบันตอนนี้ อยู่กับพ่อแม่ อยู่บ้านแล้วก็มีเวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมที่เรารัก
ใช่ใช่แหล่งหลายๆไอเดียในตอน EP 01เราก็ได้มาจากเกมที่เราเล่น มาต่อยอดกับมัน ผมรู้สึกสนุกกับการได้ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเราทำงานหนักมาตลอด10ปีอะไรเงี้ยเข้มข้นมากใน5ปีแรกเข้มข้นไปอีกใน3ปีถัดมา2ปีที่ผ่านมาเราเหมือนได้คูลดาวน์ แล้วก็มีหลายอย่างที่มันตกตะกอนขึ้นในโลกที่มัน วิวัฒนาการไปไกลมากเราได้เห็นโลกใบเก่าของพ่อแม่ที่แบบพูดคุยอะไรเงี้ย มันมีหลายอย่างที่เราไม่รู้อะไร
เป็น10 ปีที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆมันมาไกลเกินฝันขนาดไหนสำหรับตัวเรา
ตั้งแต่ได้เป็นนักร้องแล้วนะก็เกินฝันแล้วนะเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราน่าจะเป็นนักร้องไม่ได้อะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราแค่อยากร้องเพลงไม่ต้องเป็นนักร้องก็ได้แค่อยากร้องเพลงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คิดแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าแบบมันเกินฝันมาแค่ไหนมันเกินฝันมานานมากแล้วมันเกินฝันมา11ปีแล้วอะ
แล้วมันมีฝันอะไรที่มากกว่านี้ไหมที่รู้สึกว่ายังอยากจะเป็นโกที่อยากจะไปให้ถึงให้ได้
โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีฝันที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นผมรู้สึก ผมเดินในแต่ละก้าวให้ดีเดินให้เต็มเท้าเดินให้มั่นใจ แค่นั้นค่อยๆไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นผมก็ไม่คิดว่าผมจะ อยู่ทำงานในวงการนี้มา10ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจากตอนนั้นที่แบบอ๋อมันคืออะไรเนี่ยวงการบันเทิงมันคืออะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
กับคำที่แฟนๆยกให้เราอะคือมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะเป็นมืออาชีพจริงๆเป็นศิลปินจริงๆที่ใช้คำนี้ได้แบบโดยแบบ complete เลยอย่างนี้เหมือนเป็น
โอ้
entertainer เรารู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้เพราะว่าด้วยวัยเราก็ถือว่ายังแบบเด็กอยู่เลยแต่ได้คำนี้มาแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ก็ ใช่ครับรู้สึกว่าผมยังเด็กอยู่เลยคือผมก็ยัง20กว่าๆอยู่เลยยัง ไม่ใช่แค่เป็นแฟนอะเราไปงานอวอร์ดล่าสุดงานแบบที่เป็นศิลปิน ชื่อใหม่ๆที่เพิ่งเดบิวต์เปิดตัวกันมาอายุเท่าๆกับเราเลยแต่ว่ายเหมือนเราแก่กว่าเขาเป็น10 ปี
เรากดดันเราเจ็บปวดตรงนี้
ผมตกใจมาก ผมแบบ คุณผมรุ่นเดียวกับคุณเลยนะ คุณไม่ต้องไหว้แบบหาระดับอย่างเงี้ย คุณ คุยเป็นเพื่อนกันได้เลยเราอยากเป็นเพื่อนเขาเราเหงาอะนึกออกไหมที่ผ่านมาเราอยู่กับรุ่นพี่มาตลอดแล้วพอ generation นี้ก็จะเป็นการ rotate ละไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือตัวของศิลปินอะมา gen ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอะและไอ้คำนี้แหละคำว่ามืออาชีพเขามากประสบการณ์เนี่ยทำให้เราแบบไม่มีเพื่อนสักทีอะ อะไรเงี้ยก็รู้สึกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้เราก็คือความเคารพเขาให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพ เขาซึ่งนั่นมันก็เป็น หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณมากเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำงานโดยที่เราไม่เคยทำงานแบบสู่เอาเผากิน เราพยายามทำงานแบบ ให้มันดีที่สุด เรามีปัญหาอะไร ที่แบบเราสามารถแชร์ได้ด้านหน้าเราก็จะแชร์ ทีมงาน เดี๋ยวนึงนะครับรอขยับโน่นนี่นั่นเราบอกตรงๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันผมโชคดีด้วยมั้งที่คนดูแบบ open กับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นฮัลโหลว่ายังไง เรียบร้อย
แสดงว่าคำนี้มันเป็น push มากกว่าที่จะเป็น pressure สำหรับเราใช่ไหม
สำหรับผมไม่เคยรู้สึกถึงความแบบ pressure ที่มันกดดันผมรู้สึกว่าเรานักร้องเราก็ร้องให้ดี เราไปโชว์เราก็โชว์ให้ดี มัน simple แค่นั้นน่ะเหมือนเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ทำงานกันให้ดี ก็ทำงานกันดีทำงานร่วมกับใครก็ทำงานร่วมกันให้ดี ซึ่ง11 ปีแล้วครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกมากแล้วก็เรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่เราไม่เคยทำงานมาง่าย
ซึ่งนนท์ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องๆแล้วด้วย
ครับกดดันมาก กดดันมากกดดันมาก ชื่นชอบในระดับที่พอดีครับ ใช่เห็นหลายๆคนแบบ ชื่นชอบมากอะไรเงี้ยผมก็แบบเกรงไปด้วยอ่ะเพราะแบบตอนที่เราดูเขาสัมภาษณ์ว่าเขาชอบเราอ่ะเรากำลังแบบนั่งลวกกาแฟอยู่นะมา มันเอ๊ะเขาชอบเรายังไงวะอะไรเงี้ยเรานั่ง คนกาแฟอยู่เลยอ่ะ ก็แต่ถือว่าก็เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่าอย่างตัวเราเองก็เดินตามรอยมากับพี่ๆครับที่เขาทำดีๆกันมาที่เขาตั้งใจกันมาเราเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาซื่อสัตย์กับงานตัวเองเขามุ่งมั่นกับสิ่งที่เขาจะทำในมุมของตัวผมเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็น big dream แบบว่าจะไปถึงจุดนั้นจะไปถึงจุดนี้ผมเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยผมดูขั้นต่อไปแค่นี้ผมอาจจะไม่ได้ดูแบบ ปลายทางอะไรเงี้ยใช่เพราะสำหรับตัวผมก็มันเกินฝันมาอยู่แล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะไปต่อแค่ไหนก็ได้มันอยู่ที่เราอะไรเงี้ย
ได้เวลาฝากถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้แบบ So Serious แล้วค่ะ
ครับ โอ้โห ผมลืมแล้วนะฮะ Mitsubishi Electric Mr. Slim นะครับ Present นะครับ NONT EP 02 นะครับ So Serious จริงๆจังๆ Concert นะครับนี่เป็นการกลับมานะครับใน EP 02 อย่างเต็มรูปแบบมากขึ้นใหญ่มากขึ้น นั่งได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยามากขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับก็ EP 02 นี้ครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มาสนุกกันเหมือนใน EP ที่แล้ว EP 01 ขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับทุกๆการตอบรับทั้ง EP 01 แล้วก็ EP 02 ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็มาเจอกันได้ครับเราเล่นคอนเสิร์ตถึง2เดือนด้วยกัน นะครับ
เล่น2 เดือนเลย
2 เดือนนะฮะเราเล่น2เดือนนะครับแต่วันละเดือนเท่านั้นเองหรือเดือนละวันเท่านั้นเองนะครับ เราเล่นวันแรกนะครับก็คือ30กันยานะครับ30กันยานั่นคือเดือนแรกนะฮะ เราเล่นเดือนถัดไปเลยฮะก็คือวันที่1ตุลานะครับ2รอบการแสดงด้วยกันนะครับคิดว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะปวดหลัง
แต่ถ้าเป็นแฟนเรียกร้องอะคะ เราดักคอไปเลยแล้วเนี่ย
ใช่ผมพยายามดักคอให้ทีมงานได้ยินด้วยว่าไม่น่าเพิ่มแล้วนะครับ เพราะรอบที่แล้วก็คือขึ้นสลิงไม่เคยสบายใจเลย ใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะได้มาสนุกกันครับ30กันยาแล้วก็1ตุลานะครับก็บัตรราคามีตั้งแต่ 5,000 ครับ 4,500 4,000 3,500 3,000 2,500 2,000 และ 1,800 บาท นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับย่อมเยาไหม
ยาว
นี่โอ้โหหืออือกันแบบรายการพวกคุณต่อยเลย ซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ The Concert Application นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็วันนั้นไปสนุกกันครับกดให้ได้นะครับ
ถ้าโซเอารอบหน้า EP 03ราชมังไหมคะ
ผมว่าผมจะขายบัตรวิ่งนะ ให้วิ่งดูอ่ะแล้วใครเหนื่อยก็ take out ออก tap out ออกไปเลย ที่เหลือวิ่งดูหน้าที่ของเวทีก็คือหมุน คุณอยากดูให้ทันข้างหน้าคุณต้องวิ่งให้ทัน ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นมหกรรมของการ cardio ที่ดีมากๆผมอาจจะ cross กับพี่เบเบ้ก็ได้ ทำที25ด้วยก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ต มันไม่ได้อะไรนะจาก ขอบคุณมาก
โอเคไหมจ๊ะ
ขอบคุณนะ